มาดูใกล้ๆกันนะครับ มีรถเหล็กอืมรถเหล็ก พวกหุ่นยนต์ยังไม่ค่อยจะมีเลยนะครับเนี่ย โอ้มีการ์ดด้วยโอ้มีคิวเรนเจอร์ด้วย น่าจะมีแล้ว การ์ดเกมไม่ค่อยชอบชอบมันกา โอ้โอเรนเจอร์โอเรนเจอร์ครับไม่ค่อยชอบผสมเมื่อกี้เนี่ย อืม มีหมวก นะครับผมนี่
ของใหม่เลยพี่ตัวนั้นอ่ะ ไม่มีไฟไฟ มันมาอย่างเงี้ย
โอ้ทคิวเจอร์น่าจะมีแล้วแต่ก็ลืมคิดเลยว่าจะซื้อ
ข้างบนเครื่องก็มีบอก เหลือสี่ร้อย
มีแต่
ในร้านขายอยู่ในร้านผมขายอยู่สองพันห้า
โอ้นาฬิกาแปลงเป็นหุ่น
มันพร้อมจอด้วยไง
โอ้มีถ้วยรางวัลด้วย
โอ้ถ้าพี่เป็นช่างมันไม่ยากหรอก ไม่ไปเลย ไม่ช่างผมไม่ต่อ
ไหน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 งานช่างมาดิ
นี่
ช่างอะไรอ่ะ
โอ้มีแต่ตัว โอ้เข็มขัดน่าจะมีนะครับมันร้อนจังเลย เอ๋อะไรอ๋อโอ้สัตว์ประหลาดมนุษย์ต่างดาว ดูความสนใจก่อนครับ
ก็เดี๋ยวก็ลั่นหน้าตายแหก ดูมีลูกแล้ว
เนี่ยให้เปิดบินแล้วเนี่ย
อ๋อมาชนอยู่